โรงเรือนเลี้ยงตั๊กแตนในหน้าฝน ออกแบบเพื่อให้แข็งแรง กันลมพัดพังเสียหาย บ่ฮู้คือกันว่าสิได้ผลหรือบ่ หรือว่าสิเป็นแนวใด มือใหม่ทดลองเฮ็ดครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับลุงอุ้ยพ่อใหญ่ไทบ้านทางช่อง KTB เกษตรไทบ้านครับ ลุงอุ้ยกำลังลองเรียนรู้อาชีพ เตรียมอาชีพก่อนเกษียณครับ คลิปนี้กำลังเรียนรู้การเลี้ยงตั๊กแตนปาตังกาโมจีนครับ พี่น้องท่านใดสนใจอยากเรียนรู้ไปพร้อมๆ กันกับลุงอุ้ย กะเรียนเชิญได้ครับ ส่วนเรื่องราวการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ลุงอุ้ยกะยังเลี้ยงอยู่คือเก่าเด้อครับ เพราะว่าเลี้ยงไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนี่แหละครับ เข้าสู่หน้าฝนสิเฮ็ดแบบยกพื้นครับ เพื่อบ่ให้เปียกฝนหลาย แล้วก็ให้มันระบายอากาศไปพร้อม กลิ่นอับจากขี้ตั๊กแตนที่อาจจะเปียกฝนก็สิน้อยลง ลุงอุ้ยก็คิดไว้จั่งซั้นครับ ส่วนอุปสรรคที่จะมารบกวนแน่นอนครับ อย่างแรกก็หนีบ่พ้นคือฝนครับ อย่างที่สองก็คือลม ลมอาจสิมาก่อนฝน แต่ห่าลางเทื่อซวนกันมาครับ เทิงลมเทิงฝน สะทุกหม่อง ยองทุกอย่างที่ขวางทาง เป็นตาซังอยู่ครับ ลุงอุ้ยเลือกเฮ็ดอยู่หลังบ้านครับ ระวังที่สุด เป็นห่วงที่สุดก็คือลมครับ อันนี้หลังบ้านครับ ข้างๆ เป็นป่าหญ้าที่จะเลี้ยงตั๊กแตนครับ ลมครับที่เป็นห่วงครับ แต่ปานนั้นก็อาจสิปะทะได้อยู่สองด้านครับ คือด้านนี้ครับ ด้านแรกนี่ นี่ครับ จะเป็นช่วงนี้ครับ หลังบ้านครับ ซึ่งจะมีฮ่อมอยู่ฮ่อมหนึ่งครับ แต่ก็ยังดีครับที่มีต้นไม้กอไผ่บังครับ อันนี้เป็นกอไผ่ที่บังไว้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นกกกระเดาใหญ่ครับ จะซอยบังลม มันก็สิเข้าได้ อันนี้ช่องนี้หน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าด้านนี้ที่เข้ามาจากท่งพุ้นนะครับ ท่งทางหลังบ้าน มันก็ปะทะเต็มๆ กับทางบ่อหอยครับ ซึ่งอยู่ฝั่งพู้นครับ ด้านนี้อาจจะปะทะลมได้หลายกว่าด้านที่สองครับ ถืกข้างๆ โรงเรือนครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับ เป็นด้านทางตะวันตก ก็คือด้านนี้นะครับ ซึ่งด้านนี้จะปะทะลม อาจจะเป็นลมที่หมุนครับ ด้านตะวันตกยังโชคดีว่าเป็นป่านะครับ เป็นตกกกไม้ ซึ่งเป็นที่ของเอื้อยครับ ฝั่งทางนู้น มันก็บ่มานะครับทางพุ้น แต่ว่ามันจะเข้ามาจากหน้าบ้านนะครับ คือฮ่อมนี่ครับ มันจะเข้ามาฮ่อมนี่ แล้วก็มาวนอยู่ตรงนี้ อาจจะถืกแค่เป็นลมวนนะครับ บ่ได้ปะทะโดยตรงครับ สรุปว่าด้านนี้ครับ อยู่ตำแหน่งที่หลบลมได้ดีที่สุดครับ สำหรับพื้นที่บ้านลุงอุ้ยนะครับ แต่ก็บ่ประมาทครับ ลุงอุ้ยก็ยังย้านอยู่ ก็ต้องเฮ็ดให้แข็งแรงครับ โดยการฝังเสาปูนนะครับ ฝังเสาปูนไว้ แล้วก็ข้างบนต่อกับไม้ ก็คิดว่าเฮ็ดให้แข็งแรงที่สุดนะครับ เพื่อว่าบ่ให้เกิดความเสียหายในอนาคตครับ บ่ใหญ่หรอกครับ ขนาดก็ประมาณ 3 กว้าง 3 นะครับ กว้าง 3 เมตร ยาว 4 เมตรนี่นะครับ 3 คูณ 4 ครับ ยกพื้นขึ้นก็ประมาณ 50 เซนมั้งครับ เป็นเสาปูนครับ นี่ก็กำลังเฮ็ดครับ กำลังก่อเป็นโครงขึ้น ที่เฮ็ดเสาปูนก็เพื่อว่าในอนาคตนะครับ ก็สิก่อปูนเป็นแนวฮ่อง แนวใส่น้ำนะครับ แนวใส่น้ำกันมด เพื่อว่าอนุบาลตั๊กแตนตัวน้อยๆนะครับ บ่ให้มดไปรบกวนครับ มันก็สิเฮ็ดได้ง่ายครับ สิได้ก่อขึ้นกันน้ำไว้ครับ ทุกเสาครับ ก็คอยติดตามต่อไปครับว่าจะเป็นแนวใดครับ นี่กำลังขึ้นโครงไว้ครับ ครับ ก็ขอบพระคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ลุงอุ้ยขอพอส่ำนี้ก่อนนะครับ จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ลุงอุ้ยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ